หยุดครับ ความหมาย ยาหรือสารเคมี หรือวัตถุต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ หรือจากการสังเคราะห์ เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายไม่ว่าจะโดยวิธีการกิน ดูด สูบ ฉีด เป็นเวลาติดต่อกัน จนทำให้ร่างกายทรุดโทรม และตกอยู่ในอำนาจของสิ่งนั้น ทั้งร่างกายจิตใจเพียงอย่างเดียว ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสองคนปิดแมสด้วยลูก เดี๋ยวเวลาถ่ายรูปจะได้เอาไปเผยแพร่ได้ เก็บภาพไปด้วยนะคะ โอเค เขาบอกว่ายากลุ่มนี้ชื่อ ยาเสพติดหยุด เป็นลูกหลานแม่สีตางเหรอ รู้จักแม่สีตางไหมส้มหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นอันนี้ยาเสพติดหยุด หยุดโดยไม่มี เออ ไม่มีอะไรกั้น ตำรวจก็ไม่กั้นเหรอ เขาบอกว่าอะไร ยาเสพติดหมายความว่าอะไร กลุ่มสอง ดูของตัวเองสิลูก ใช้ความหมายเดียวกันไหม เขาบอกว่าเป็นยาหรือสารเคมีหรือวัสดุต่างๆ อะไรนะ เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติก็ได้ เช่นอะไรบ้างอะฟิน กัญชา อันนี้ถือว่าเป็นยาเสพติดจากธรรมชาติใช่ไหม มีอะไรอีก ใครกินกระท่อม ใครกินกระท่อม กระท่อมที่ปลูก